สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่ภูมิจะมาตามล่าหาไดโนเสาร์ เป็นแต่ละตัวเป็นสัตว์แต่ละตัวเป็น
มีตัวไหนบ้างครับมาเลยนะครับ
นี่
โอ
ไดโนเสาร์ปลาไข่
้ ไดโนเสาร์อะไรครับตัวเนี้ย
ปลาไข่
ไหนดูหน่อยสิครับเป็นยังไงไหนหน้าตาเป็นยังไงเนาะโอ้ ตัวนี้มัน โอ้โห
สามารถพ่นไฟด้วย
อ๋อ
ตรงนี้
นะครับอ๋อ
นี่
คุณไฟได้ด้วยนะครับ
ต้องกดด้วย
โอ้
ดู
ไหนโอ้มันมีไฟด้วยครับโอ้ไหนมีไฟตรงมือด้วยใช่ไหม อ๋อมันส่องไฟในมือด้วยนะครับ
ส่องไฟ ตะนี่
โอเค อ้าวไป่ะใส่ในกระเป๋าเลย
ไป ตัวต่อไป
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองนะครับตัวที่สองคือตัวอะไรครับ
จระเข้
จระเข้จระเข้คือ
เขาก็ได้บิ๊ก
Crocodile
ข้อก็ได้บิ๊ก
อ๋อ crocodile วิ่งนะครับไหนเปิดยังไงครับตัวนี้
แบตหมด ไม่มีฐาน
โอ้
เกือบหล่นเลยเกือบหล่น
ใส่ในกระเป๋าเลยครับ
เกือบหล่นเลย
ตัวต่อมาครับ
ตัวนี้ลืมชื่อเลย
ลืมชื่อแล้วไดโนเสาร์อะไรเนาะกินโอ้ไดโนเสาร์กินเนื้อนะเนี่ย นี่ตัวดุเลยเนี่ยไหนดูใกล้ๆครับ
อันนี้ชอบมากเลยท่าโคตรเท่แล้วสีก็เหมือนตาโรงเรียนหนูอนุบาลสุรินทร์เลย
เปิดดูใกล้ๆดีกว่าไหนนั่ง
ไป แมม
โอ้ตัวนี้คือ Mammoths ใช่ไหมครับ
สามารถเปิดใช้ได้ว่าแบตยังไม่หมดแล้วขามีรูด้วย
โอ้แมม โอ้
แล้วมันก็แข็งแรงมากด้วยกำลังอาปาก
มันเป็นสัตว์เมื่อสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับน้องๆ
ยุคดึกดำบรรพ์
เดี๋ยวน้องๆว่าโอ้ แต่ตัวนี้ช้างตัวนี้เป็นไงครับสูญพันธุ์หมดแล้วนะครับ ช้างตัวนี้ปัจจุบันมันสูญพันธุ์หมดแล้วนะครับแล้วแต่ช้างปัจจุบันไหนช้างยุคปัจจุบันเป็นตัวไหนครับ
ตัวนี้
นี่คือช้างยุคปัจจุบันนะครับนี่ที่เราเห็นตามบ้านเราใช่ไหมครับ Elephant Elephant
ถ้าช้างไม่มีควันช้างอย่าไปเข้าใกล้นะครับ
อ๋อถ้าช้างไม่มีควานช้างอย่าไปเข้าใกล้นะเพราะว่ามันอันตรายใช่ไหมครับต้องมีควานช้างด้วยนะ
ตาแดงด้วย
โอ้โหมีตาแดงด้วยนะครับนี
ตาแบ่บแสบตามากเลย
โอ้โหโอเค
โอเค ต่อไป
ไปคือ
ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอปนะครับตัวนี้ ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
ไม่มี
เพราะว่า
อยู่ในยุคดึกดำบรรพ์
อยู่ในยุคดึกดำบรรพ์นะครับมันหายตัวนี้มันสูญพันธุ์หมดแล้วนะครับ
โอเคต่อ
ไปคือตัว
ไทรเซราทอป แต่สีเขียวเหมือนกันเลย
ไทรเซราทอปตัวสีเขียวนะครับตัวนี้นะครับ
แต่มันไม่มีสวิตช์ แต่มีตัวนี้ด้วย
โอเค
ผ่านไป
ผ่านไปนะครับ
อันนี้แพ็คที่โซโซโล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 ซัส
นี่คือ <laughs> อันนี้คือไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาวกินพืชใช่ไหมครับ
ยากมากเลย
อันนี้ก็ไดโนเสาร์
ขอยากเหมือนกันแต่มีเกล็ด ไม่รู้ชื่อ
ครับ
โอเค
ไดโนเสาร์กัน
ผ่านไป อันนี้สองตัวเลย
ไหนอันนี้คือสเตโกซอรัสไดโนเสาร์กินพืชนะคร
โซระ พืชั
บมันเป็นพี่น้องกัน คนละสีมิ
รสโค้กกับกาแฟ
โอ้โคกับกาแฟ ต่อไปเป็น
ควาย
ควายตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับในปัจจุบัน
มี
ควายปัจจุบันยังมีอยู่นะครับยังไม่สูญพันธุ์นะครับเป็นสัตว์ที่เอาไว้ใช้ดำ
ไถนา
ไถนานะครับ
เยอะเกิน
และตัวสุดท้ายคือตัวอะไรครับตัวสุดท้าย
ขอเอาอันนี้ออกมาก่อนนะ ช้างเป็ดนึกเลย
ช้างติดเชือกเลยเหรอโอ้ย ตัวสุดท้ายคือตัวอะไรครับ
ทีเล็ก
ทีเร็กโอ้โหตัวนี้ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับพวกไดโนเสาร์ทั้งหลายนะครับ นี่นะครับก็จะมีหางมีตัวนี้เป็น สัตว์ที่กินเนื้อนะครับ
มา
โอเค
สำหรับคลิปนี้อย่าลืม
เดี๋ยวดูสิ กระเป๋าไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันละไปถือฝั่งนู้น
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่บุญด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ว้าว
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2. Skip to my Lou.